สบายดีสบายดีทุกคนมานี่มาพบกับสองเตียงทองอันใดก็ได้ดเนาะมือนี้เตียงทองสีพาทุกคนไปใส่เบ็ดโกบทุกคนเนาะนี่นี่นองเคยแหละกน็นองทรายเนาะไปนําเนาะแต่ว่าเตียงทองบ่ได้ใสเด้อทุกคนเด้อเออเย่างทองก็ไปถ่ายคลิปเอาเนาะ เออถ่ายคลิปนะมันนี่อ้าวเห็นคลิปนี้กดแท็กกดไลค์กดซับสไครต์แย่งทองเด้อป่าไปเบิ้งกันเลยเนาะไปเบิ้งคนใส่เบ็ดกบเป็นจไดจเนาะเบ็ดกบเนาะเออบางคนก็ะหูบางคนก็บ่หูเนาะเออเบ็ดกบก็คือเบ็ดกบมนแหละทุกคนเนาะป่าไปเบิ้งกันเลยเนาะทุกคนเนาะนี่พี่น้องใส่เบ็ดกบมือนี่ตอนนี้ไปใส่เด้อเด้กวิธีใส่เบ็ดกบนี่นี่นี่ นี่เอาทุกคนมาวะตอนนี้เป็นสายแล้วปเอาสิไปถามเพิ่นเลยเนาะมาซองสามคนนั่นแหละไปนี่เด้อสถานที่สายปิดกบดูทุกคนเนาะนี่นี่สาแบบนี้แล้วปิดกบจากจังได้แล้วมาแรงกับชิบิยามกันเนาะนี่ตอนนี้ทุกคน ประมาณหกโมงแล้วทุกคนเนาะแอ้วก็อิปซีมันนัดมากว่าไปถ่ายนะใส่ปิดกบเนี่ยว่ะเลยไปถ่ายให้เนาะอิปซีมันต้องก็ใส่เลาะตามไฮน่าแหละบางคนก็ใส่ตามห่วยนะพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันว่าใส่ตามไฮน่าน่ากา็งามถล่มแต่ว่านี่เนาะไปะ ไปเบิ่งกันเบิ่งกระไซหอกะดูดิจ้าของสายบิดกบพ่นเด้อนี่ถ่ายคลิปเด ว้าย,ย,ยมาอีกแล้วมอนี่ไปแซงมันก็นไปท้ายน,าน้ำมนมอน,แบบนี่เี้ะเพื่อมันมัน,มน,นาตายบ่บาตายเสียตายเลาใส่บกกบเนีต้องไ,ไปต้องไปมายามยายามนึงานึเออมีที่ใส่ในแบบนี้่แบบแบบนี้นาะ เนี่ยไกบเออไปเยฮึป่าบอเข่าอยู่พูดนไป เคยได้บ่าเตียนยยบ้าทุกคักเลยใส่เป็ดกบนี่เคยไปใส่น้ำเขา้าอยู่บ่โดนละเว้ยใส่หลายปีบ่อันนี้อันนี้ามายังมาถ่ายคลิปน้ำเข้ากันบ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่ามานนอ้องเคยแบบมามาเดวี่ยังพอแล้วเพราะว่าปกติก็เทวี่ยังยุวียว่ยงังน,นะทำไว่ามายามบ้านเลยบย่เลยน้องเคยวันนี้จะไปใส่เป็ดกบนะเนี่ยจเป็นยูทูบเบอร์แล้วหนิกะเนี่ย เอาละกันท้ายคลิปคือกันแต่ว่าแบบเห็นเขาใช้เป็นกบนี่มาเบิ้งนี่นี่ใช่ใช่นี่ที่ใช้แต่ว่าสขารับควายเองเขาลืมแล้วไดนนน้นี่นะนี่เขาใส่ขี้เลื่อนนี่ขี้เลื่อนมันต้องนี่บอกต้องเห็นละงอละงองแบบนี้นี่มือแรงมันสิมานมาตัวนี้มานตัวนี้นะทึกรอดนี่ตัวบางใหญ่เนี่ยซำบิแข่งนี่ตัวนี้นะโอ้ตัวนี้แหละเอาจื้อไว้เด้๋ยอิบซีเด้อนี่ล่างตัวนี้คักนี่จื้อไว้จื้อไว้มือเชื่อในล่างเบิ้งงากู นาะตอนควัดขี้กระเร่องกับอะไรไปควัดน้ำเขาแล้วไปเวียดเน,เน,น,น,นี่ทุกคนนี่เบิเงเน้อ,อ,อตอนใส่เน,นี่นี่เลาะตามให้หน้าแล้วทุกคนบันนอกบันหน้าคือกูอก็ไม่มียังเนาหมากมาชีวิตบันมาบันนอกเห่าหาอยู่หากินเลี้ยงซีบคันวาวในหนึ่งกันเนาะ ตอนนี้ตอนไปใส่ด้วยทุกคนเนอตอนไปย่ามกะถ่ายอีกนี่นมาสามคนเนาะผู้ชสยผู้หนึ่งแต่ว่าเตียงทองกะมาถ่ายเอา,เอาคือเกล้วสานที่เากต้องได้กัดให้คือมานอกอันนี้กับบริไกลนะจากจากเทียงนาเนาะเขาก็อยู่หายอยู่นาเนาะเพิ่นก็นใส่ ทันได้ร้ายกับเพื่อนก็ขายบ่ได้ร้ายกับเพื่อนก็เรียงซีบหรือว่าเรียนชีวิตนั่นแหละไปวันวันนั่นแหละว่าไงไงใช่ไหมทุกคนเนาะนี่เพื่อนบางบางที่เพื่อนก็ใส่อยู่นี่น่ยแบบนี้เน่ี่เห็นบ่ทุกคนนี่ประมาณนี้แต่แล้วเต้เด้ขันวันหนึ่งอันนี้มันเป็นปลาเขานี่นี่มันเป็นปลาหย่าทุกคนเลยนี่กับโมเมน หน้าตัวเองหลังหน้าพี่น้องกันนั่นแหละอยู่ใกล้ๆอะไรพนพิซไซเมื่อนี้พนเมื่อวานนี้วันศะุภธ่ายเมื่อวานนี้ฝนตกทุกคนฝนตกก็เลยไริเมื่อนอนพูนอยู่ประตรงหน้าวา่าพนนอนเมื่อคืนห้าก็ลงมากเมื่อนี้เจ้านตะนายไม่นะี่แต่ก็บเาเตียนคือเก่าเลยคนรอเลยคนเก่าคนเดิมนั่นแหละบุปผากันหนอกรถคันเดียวสองคนคันเบาหนึ่ง,ง,งก็เฉลยซะ อาศัยรถคันเดียวเนี่ไปทายคลิปบเบ็ดนี่จากขั้นจากล่างบาาเลยแล้วแต่บอกนี่นาาาสถานที่รอบๆนี่ประมาณนี้เด้อทุกคนเดอ้อนี่เป็นไฮนาะบางคนก็ว่าโอ้ยมันสีมีบอกกบมันมีเนาะมันเป็นป่าเป็นดงมันมีกบแต่ว่าที่ได้หลาย้อยกับบู้เขาก็ไปรุ่นกันมื้อแรกนั่นแหละ ไปรุนกันม่แรงเลยว่าวจะได้ตักแต้ม